อ่ะโอเค สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมนะครับ เราอยู่กันกับ part ที่ ห้า แล้วนะครับ ก็ยังอยู่กับหัวข้อเดิมเนาะก็คือรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ เราก็จะอยู่กับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแบบยาวๆจนบทบทเลยนะครับอ่ะเรามาถึงหัวข้อย่อยของมันนะครับ เป็นหัวข้อย่อยที่สำคัญมากนะครับ ก็คือการหาค่าของด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ เมื่อมีสามเหลี่ยมสองรูปมาให้ <coughs> นะครับ จากตัวอย่างที่หนึ่ง <coughs> อ่ะขออภัย จากรูปจงหาค่า x และค่า y นะครับ ในสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราก็จับพลิกรูปนะครับ ให้รูปเนี่ยมันวางในลักษณะเดียวกันก่อนนะครับ ครูก็จะเลือกรูป พี คิว อาร์ นะครับ พลิกให้เหมือนกับรูป เอ บี ซี เนาะ โดยที่อ่ะเราดูนะ ครูก็จะเอามุมเนี่ย มุมที่มันเป็นหนึ่งขีดเนี่ยนะครับ วางในลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็มุมฉากเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมสองขีดนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ <coughs> อ่ะทีนี้วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเราจะต้องอธิบายให้ได้ก่อนนะครับ ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันคล้ายกันนะครับ พอเราอธิบายได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันนะครับ เราถึงจะไปใช้อีกบทนิยามหนึ่งได้นะครับ ที่นำไปสู่การหาค่าของด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ และสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ คล้ายกันหรือไม่นะครับ เราก็จะพิจารณาโดยการใช้มุมครับ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะ การแสดงให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปมันคล้ายกันนะครับ สามารถทำได้สองอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ใช้มุม สอง ใช้อัตราส่วนของด้านนะครับ ทีนี้ไอ้ข้อสองเนี่ยเราสามารถใช้ได้ก็จริงนะครับ แต่ข้อนี้มันมีด้านที่ไม่ทราบค่าอยู่นะครับ เราไม่สามารถตัดทอนไอ้ที่มันเป็นตัวแปรอยู่ ให้มันออกเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วเทียบได้ว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับ เราจึงต้องใช้ส่วนที่มันเป็นมุมเนาะ เปรียบเทียบโดยการใช้มุมนะครับ อ่ะ เนื่องจากนะครับ ครูก็จะเปรียบเทียบก่อน มุมที่สมในกันก่อนนะครับ มุม A กับมุม P เนาะ สมในกันมุม B สมในกับมุม Q นะครับ มุม C สมในกับมุม R นะครับ ทีนี้ A กับ P เท่ากัน รู้ได้ไงนะครับ ดูจากรูปนะครับ เห็นไหมในรูปมันมีหนึ่งขีด ตรงนี้มีหนึ่งขีดนะครับ แสดงว่ามีหนึ่งขีดกับหนึ่งขีดเนี่ยแสดงว่ามันมันเหมือนกัน ก็คือมันเท่ากันเนาะเหตุผลก็คือโจทย์มันกำหนดมาให้นะครับ โจทย์มันกำหนดมาให้สองนะครับ ก็คือมุม B กับมุม Q เท่ากันนะครับ เท่ากันเพราะว่ามันเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ เพราะว่าโจทย์กำหนดเหมือนกันนะครับ โจทย์กำหนดให้มันเป็น เก้าสิบ องศาเนาะ ก็คือกำหนดให้มันเป็นมุมฉากนะครับ ต่อไปมุม C กับมุม R ก็เหตุผลเดียวกันเลยครับ มีสองขีด แสดงว่ามันเท่ากันนะครับ ก็คือโจทย์กำหนด <coughs> ทีนี้ จากที่เราเคยตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันคล้ายกันโดยใช้มุมเนี่ยนะครับ ถ้ามุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่เลยนะครับ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันจะคล้ายกันนั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่าดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ โอเคเนาะ เมื่อเราได้รูปว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปหาด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ ด้านที่ไม่ทราบค่าเนี่ยนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันคล้ายกันแล้วนะครับ จากบทนิยามที่เราเคยเรียนมานะครับ จะได้ว่าอ่ะเมื่อเราเมื่อเรารู้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปมันคล้ายกันแล้วเนาะรูปสองรูปมันคล้ายกันเนี่ยนะครับ มันจะมีสองข้อที่เรารู้แน่ๆเลยคือหนึ่งมุมที่สมในจะต้องเท่ากันทุกคู่ถูกไหมครับสองอัตราส่วนของด้านนะครับ จะต้องเท่ากัน ทุกอัตราส่วนถูกไหมครับ ทีนี้เราเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามุมมันเท่ากัน ทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาหาด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ โดยใช้ไอข้อสองนี่แหละนะครับ อัตราส่วนของด้านที่สมในกันนะครับ ทุกอัตราส่วนเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ก็จะได้ว่า เอ บี นะครับ เอ บี มันสมในกับ พี คิว เนาะ ครูก็เขียนเป็น เอ บี ส่วน พี คิว นะครับ ต่อไป บี ซี ส่วน คิว อาร์ ไอ้ บี ซี สมในกับ คิว อาร์ ครูก็เขียนว่า บี ซี ส่วน คิว อาร์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ เอ ซี กับ พี คิว พี อาร์ นะครับ สมในกันก็เขียนเป็น เอ ซี ส่วน พี อาร์ นะครับ และเมื่อเรารู้ว่าอัตราส่วนทุกอันมันเท่ากันนะครับ ครูก็เลยเขียนให้อยู่ในรูปเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันเท่ากันทุกอัตราส่วนเนาะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ทั้งหมด เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ ก็ให้เราแทนค่า นะครับ แทนค่าของแต่ละด้านลงไปนะครับ เอ บี เป็น สิบสอง พี คิว เป็น y ก็เป็น สิบสอง ส่วน y นะครับ ต่อไป บี ซี เป็น เก้า นะครับ คิว อาร์ เป็น หก ก็เป็น เก้า ส่วน หก ต่อไป เอ ซี x นะครับ พี อาร์ สิบ ก็เป็น x ส่วน สิบ นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูยกจากเมื่อกี้มา ต่อไปเราจะหาค่า x นะครับ เราก็จะ ยึดอัตราส่วนที่เราทราบค่าทั้งเศษและส่วน ยึดนะครับ ยึดไว้เลยนะครับ เราจะใช้อันนี้เป็นหลัก นะครับ เราจะหาค่า x เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาอันเนี้ย นะครับ ไปจับคู่กับอัตราส่วนที่มีค่า x นะครับ ก็คืออันนี้ เนาะ พอจับคู่ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือยกคู่นี้มาเลย นะ เป็น เก้า ส่วน หก เท่ากับ x ส่วน สิบ นะครับ อ่ะ อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ การหาค่า y นะ ก็จับ อันที่เรารู้ค่าทั้งเศษและส่วนนะครับ ไปจับคู่กับอัตราส่วนที่มีค่า y อยู่ นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ เราก็จะมาหาทีละค่านะครับ เมื่อมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ เศษส่วนที่มันเท่ากัน เราสามารถใช้การคูณไขว้ได้นะครับ แล้วก็คูณไขว้ก็เอา สิบ นะครับ ขึ้นไปคูณกับ เก้า เอา หก ขึ้นไปคูณกับ x ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ ก็คือเอา สิบ จากฝั่งนี้ย้ายขึ้นไปคูณ เก้า เอา หก นะครับ จากข้างล่างเนี่ยย้ายขึ้นไปคูณกับ x ข้างบนนะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ เก้า คูณ สิบ ก็ได้เป็น เก้าสิบ นะครับ x คูณ หก ก็ได้เป็น หกเอ็กซ์ เนาะ ทีนี้เราต้องการหาค่า x นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ย้าย หก มันคูณอยู่กับ x เราก็ย้ายไปหาร ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ ส่วน หก เนาะ ทีนี้เราก็ใช้ความรู้เรื่องการ ตัดทอนเศษส่วนนิดนึงนะครับ เราก็ท่องไม่หก เนาะ อ่ะ หกอะไรได้ เก้า นะครับ ก็คือ หก คูณ หนึ่ง เป็น หก เนาะ เศษ สาม หกอะไรได้ สามสิบ ก็ หก ห้า สามสิบ ถูกไหมครับ ทีนี้ก็จะได้เป็น สิบห้า ข้างล่าง หก หนึ่ง หก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ x เท่ากับ สิบห้า เนาะ มาการหาค่า y บ้างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม เราก็ใช้การคูณไขว้ นะครับ ก็เอา หก ขึ้นไปคูณ สิบสอง นะครับ ก็ได้เป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เอา y ขึ้นไปคูณ เก้า ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เอาไปคูณก็เอาไปคูณต่อท้ายเขานะ ทีนี้ สิบสองคูณหกก็ได้เจ็ดสิบสองนะครับ เก้าคูณ y ก็ได้ เก้า y ต่อไปเราต้องการหาค่า y เราก็ย้ายเก้านะครับจากมันคูณอยู่กับ y เราก็ย้ายฝั่งนี้นะครับย้ายมาฝั่งนี้ มาหารนะครับมาหารเจ็ดสิบสอง ก็ได้เป็นเจ็ดสิบสองส่วนเก้านะครับก็เหมือนเดิมใช้ความรู้เรื่อง การตัดทอนเศษส่วนนะครับก็ท่องแม่เก้าเข้าไป เก้าอะไรได้เจ็ดสิบสอง ก็ได้เก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสองเนาะอันนี้เก้า หนึ่ง เก้านะครับก็ได้แปดส่วนหนึ่ง แปดส่วนหนึ่งเราก็ตอบว่าแปดนะครับ ก็จะได้คำตอบก็คือ x เท่ากับสิบห้านะครับแล้วก็ y เท่ากับ แปดนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ตัวอย่างเดียวมันก็น่าจะเพียงพอเนาะเดี๋ยวครูไกด์ให้นิดนึงนะครับเรื่องแบบฝึกหัด รูปแรกนะครับมันไม่เห็นจะมี มุมที่มันเท่ากันเหมือนตัวอย่างเลยนะครับเราก็ต้องใช้ความรู้เดิมสักนิดนึงนะครับของตอนม สอง นะครับ ดูรูปแรกก่อนนะครับเมื่อมีเส้นตรงสองเส้นตัดกันเนี่ย มุมตรงนี้นะครับ กับมุมตรงนี้จะเท่ากัน นะครับเพราะอะไร เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามนะครับมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันเนาะ มุมตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมตรงนี้ เรียกว่ามุมตรงข้ามนะครับมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน ส่วนมุมนี้นะครับมุมนี้อ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น เส้นตรงนะครับแล้วก็มีแบบนี้เนาะตรงนี้เป็นเส้นตรงแล้วก็มีแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเส้นขนานเนาะเมื่อมีเส้นตัดแบบนี้ลงไปเนี่ย นะครับ จะเกิดมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้นะครับ มุม ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับเรียกว่ามุมแย้ง นะครับ มุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากัน นะครับ ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับมุมตรงนี้นะครับเมื่อมีเส้นตรงตัดตรงนี้นะ มุมตรงนี้นะครับและมุมตรงนี้ นะครับก็เรียกว่ามุมแย้งเหมือนกันนะครับมุมแย้งก็จะมีขนาดเท่ากันหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น รูปนี้ครูก็ขอใบ้ให้ประมาณนี้เนาะนะครับนักเรียนก็ลองถ้าใครไม่เข้าใจก็ลอง ทวนทวนอีกสักรอบหนึ่งนะครับดูวนๆอ่ะส่วนข้อสองนะครับส่วนข้อสองมีมุมหนึ่งขีดมาให้นักเรียนก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับว่าสองมุมนี้มันเท่ากัน นะครับส่วนมุมนี้ กับมุมนี้นะครับเป็นมุมตรงข้ามแน่นอน นะครับมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันเนาะ อ่ะ ทีนี้มุมนี้คือมุมที่เหลือนะครับ มุมนี้คือมุมที่เหลือนะครับ มันเท่ากันแน่นอนนะครับ เพราะอะไร เนื่องจาก มุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เนื่องจากมุมสองมุมมันเท่ากันไปแล้วนะครับ อีกมุมนึงเนี่ย ย่อมเท่ากันแน่นอนนะครับ เราก็ให้เหตุผลแบบนี้ไปเลยนะครับ เนาะอ่ะสำหรับ part นี้นะครับ ครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ